โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ได้ยินเปล่าคนโง่
อ้าวเอ็งดิโง่ เอ็งแหละโง่
ผมมีปากสลามนะ
อันนี้ มันพาข้ามาที่ไหนมันพาข้ามาทำไม แล้วไงข้าไม่กลัวหรอก
นี่โดน คุณมานี่เหรอ
เล่นทำเราทำไม เรากำเพแล้วเนี่ย ดูดิ
มานี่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 
เอ็งทำเราอ่ะ เปลืองไหมเนี่ย
มาเร็ว
ไปไหน
มานี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่เร็ว ไปเล่นม้าหมุนไหมม้าหมุน
ไม่เอา
เอาไหม
วิ วิ ลุงเขาขายเหรอ ลุง
ไปเล่นม้าหมุนไหมเนี่ย
ไม่ใช่เด็กเราโตแล้ว เรา15แล้วไม่เล่นแล้วม้าหมุนน่ะ
อ๋อคืออะไร
วิ ช้าสวรรค์ เราอยากเล่นชิงช้าสวรรค์น่ะ เดี๋ยวดังเด้าไปยังไงอ่ะ
ไปฝั่งนู้นดิ เนี่ยตรงเนี้ย กดกดกดอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า ไป ไปเลย let's go
มันจะหมุนขึ้นข้างบนใช่ไหม ว้าว อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เราต้องนั่งเหรอหรือยังไง
ฮะ
อันไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม น่ะมันให้กด F เหรอ ถ้าออกเหรอ
ไม่ ถ้ากดมันก็ออกดิ
เฮ้ย
คนโง่
เอาเองดิโง่ วิ
<laughs>
ที่นี่มีเครื่องเล่นให้เล่นด้วยดีจังเลย เพิ่งรู้ โอ้สูงมาก เอ็งกลัวความสูงเปล่า
ไม่บอก
อ้าว
พี่ห้ามลงนะเดี๋ยวไปหยิบน้ำมากินก่อน
อ้าว
เอาอะไรโง่
เอ็งชอบหายไปนาน
แป๊บเดียว
ให้ 5 นาที
แล้วคิดถึงไหม
ให้5 วิ
พี่คิดถึงไหม
กินแล้ว
คืออะไร
1
คืออะไร
2
พี่
3
อ๋อพี่ต้องบอกว่าคิดถึงก่อนเดี๋ยว2 วิเลยไป 2 วิ
กินแล้ว
กินแล้วอะไรล่ะคนโง่
เอ็งดิโง่
กินแล้วอะไรล่ะ กินแล้วอะไรล่ะ
กินแล้วไงก็คือกินแล้ว
พูดไม่รู้ความ พี่แมรี่เจนบอกมาว่าคนพูดไม่รู้ความ
รู้จักพี่เจนด้วยเหรอ
เจนฟอสเตอร์
เจนไหนวะน่ะ
เจนฟอสเตอร์ไงคน ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้จักรู้จักแต่เจนนะ
ความ
รู้จักแต่เจนเบบี้บี
บาร์บี้บาร์บี้บาร์บี้บูบากา
วิมีคนมาเล่นด้วยข้างล่าง
เมื่อไหร่อ่ะ มาไหม
นั่นน่ะ
ต่อเลยเดี๋ยวกูตามไป
มีคนมาเล่น
ไปเล่นนั่นอื่นไหม
ไปออกยังไง
กด ลงไงกดลงอ่ะ กด F อ่ะ กด F มา
เล่น
อันนี้เร็ว
รถไฟเหาะ ไปเล่นรถไฟเหาะ
รถไฟฮอเหรอ
อันนี้เป็นทางขึ้น
อ่ะ คุณขึ้นดิ
นี่ทาง
ตังในตัวไหม
ขึ้นตรงนี้
มีเอ้ามันไม่ขึ้นอ่ะ
ไอ้คุณมานั่งข้างหน้าดิ
เสียแล้วมันไม่
เอานั่งเร็ว
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
แป๊บนึงนะ ขึ้นไงวะเนี่ย
ฝั่งนี้ฝั่งเรา
มันบอกเต็มแล้วอ่ะ
เต็มแล้ว
กด E เดินไปฝั่งนู้นด้วยดิ
นั่นดิ
ไม่ใช่
เสียไปสามรอบแล้วนะ
ฝั่งเดิมมาถูกแล้วแต่เดินไปข้างหลังอ่ะ
ไม่อยากเดินไปข้างหลังเนี่ยอยากนั่งตรงนี้เนี่ย
มันให้นั่งข้างหลังตรงนี้มันเต็มแล้ว
ไม่เอา ก็ไม่เล่นแล้ว ไม่อยากเล่นแล้ว
ออกมาก็ได้
ได้ละ
ไอ้ขึ้นก่อนนะ
ขึ้นไม่ได้อะ
เนี่ยมันกดได้น่ะ
ขึ้น เอ้า ขึ้นได้ไง
มันบอกว่าต้องรอ มันเต็มแล้ว
ไม่อยากรออะ
มันเต็มอ่ะ
ก็ไม่เล่นแล้วไปเล่นอันอื่นก็ได้โอ้ยลงดีลงลงลงไม่ลง
มา มามาได้ละ
กด
แล้ว
F
เอามันนับถอยหลังเนี่ยเล่นคนเดียวเฉย
เราไม่ได้เล่นอ่ะ
โอ้โห
เล่นด้วย
เอาเด็ก
เล่นด้วย เล่นด้ว
หนูเป็นไรเนี่ย
ย หนูอยากเล่นด้วย
เอ้ยอย่า โอ้
เราอยากเล่นด้วยหนูอยากเล่นด้วย
สวนสยามโฮปซิตี้ ไอโฮปทาวน์โฮปทาวน์
อยากเล่นด้วยขอเล่นด้วยนะ
สะพานปลาอยู่สะพาน
ขึ้นมาเร็ว
นี่ไง
เอา
เอ็งจะลงเพื่อ
เมือง
เอาไปนั่งข้างหน้าได้ไง
แป๊บแป๊บอยู่สะพานปลา
อ๋อโหไม่เห็นนั่งได้กันเลย
นั่งได้ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนั้นแหละ
ไม่อยากนั่งฝั่งนั้น
เอ็งอย่าไปข้างหลังหน่อย
ไม่เอา
โอ้
คนเคส
หิวข้าวจี
แล้วเอ็งขึ้นก่อนนะ
ไอ้
นั่งไงอ่ะ นั่งไงวะ
ไม่ไม่คุ้มเลย5 บาทรอบเดียวโห
ไม่คือมันนั่งยังไง
เสียไปตั้ง 20 กว่าบาท
จ่ายตังค์
อ๋อเนี่ยได้ละ 5 บาท
จ่ายตังค์ก็นั่งได้ละ
มันทำอะไรได้บ้างเนี่ยนั่งเฉย
เออไปเล่นกันอีกรอบนึงกับเพื่อนไป
อ่ะอย่าเพิ่งกดนะ
ๆตามมาตามมาขึ้นมาตามมา
เอ้ย อย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดนะ
ด่วนด่วนส่งธนาคารหน่อย
ทำไมอ่ะแก๊งตามเงี้ย โอ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดนะ
ทำไมอ่ะ
ออกไงอ่ะ
F ไง
โอ้ไม่เห็นนั่งด้วยกันเลยไปเร็วกว่า ไม่เล่นละ
ออกไงอ่ะ
กาก
F F
อ๋อ
มาเราอยากเล่นเรายังไม่ได้เล่นเลย
อ่านั่งนั่งนั่ง
เฮ้ย
พี่ครับมีข้าวขายไหมครับพี่จะตายแล้ว
ไม่มีครับ
ชิบหายแล้วไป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 
เออกดนั่งตรงนี้ดิ นี่ไง
ลง
อ้าวลงทำไม
เดี๋ยวกดนั่ง อะไรเนี่ยไม่นั่งตรงนี้
นั่งตรงนั้นด้วย อ้าว
ก็ไม่นั่ง
เมื่อกี้เองมานั่งข้างหน้าได้ด้วยเหรอ
ก็ไม่อยากนั่งตรงนี้ทำไม นี่นั่งด้วยกัน
เฮ้ย
เออ
มันนั่งด้วยกันได้ด้วยเหรอ
ไปเลย let's go let's go
ไปไงอ่ะมันไม่ไปอ่ะ
กำลังไปไงดู เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ย ทำให้มันดีๆ ไปเลยก่อด้วยก่อ เดี๋ยวตดนะ เอ้าเรายืนได้ไงอ่ะ <laughs> เรากลัว มันจะเร็วเปล่า
มันไม่แรง เร็ว
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
กระโดดลงทำไมเนี่ยคนไม่ดี
สมองเราเต็ม
ใครให้ลงอ่ะ
เราค้างอยู่รางรถไฟอ่ะสมองเราเต็มอ่ะ
อ้าวอยู่นี่แล้วไง
เอ้า เดี๋ยวเราเคลียร์สมองโอ้ สมองเราเต็มมาเลยกระเด็นออกมา
กินแล้ว คนโง่ มีกับข้าวไหม มีกับข้าวหรือเปล่า
มันบอกว่ากรุณารอสักครู่อ่ะ
เขามีกับข้าวหรือเปล่ากินกับข้าวไหม คนโง่
เอ็งสิโง่ เอ็งมาว่าข้าพวก
เอา คนเนี่ยเป็นคนโง่
เอาใหม่เล่นใหม่แล้วเรายังไม่ได้เล่น เราตกรางรถไฟอ่ะ
โอเจ ตามใจเลย
เราอยากเล่น
เป็นแฟนกันตามใจโอเคไหม
ขอตังค์10,000
อ๋อ
ขอ10,000
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไป ซื้อข้าวกิน
ข้าวอยู่เอาไหมเอาข้าวไหม
ซ่อมรถอีก น่าแล้วมันก็เป็นท่ายืนเราใหม่เลยลงอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว่ากันทำไมล่ะ ก็ไม่รู้
เอ็ง อันนี้นั่งเลยนะ
ก็ไม่รู้
นั่ง
นี่
ไปรอดบอกให้มันไปได้ยัง
กำลังไปแล้ว
เองได้เล่นตั้ง3 รอบค่ะได้เล่นรอบเดียวที่โกง
เดี๋ยวเล่นเผื่อไงโอเคไหม
ไม่เอา อยากเล่นเอง3 2 1ไป สึกสักบูบูสึกสักบูบู สึกสักบูบู
จะกาสากปูนปูนอะไรล่ะ
โอ้ สูงอ่ะ โอ้ ว้าว อยากชวนเพื่อนๆมาเล่นจัง ว้าว อยากให้เพื่อนมาเล่นด้วยจังเลย
ก็ผมเป็นแฟน เล่นด้วยได้ไหม
ก็เล่นอยู่นี่ไง เอ็งกลัวเปล่า โอ้มันเร็วจังเราเสร็จแล้วเหรอ
เล่นอีกได้
น้อยจัง หมดรอบแล้วเหรอ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหม
ไม่
มีเครื่องเล่นอะไรอีก
มาดิ ตามมาเร็ว อ้าว อะไรเนี่ย มีอันนี้ไง มาเร็ว
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ไปเอาน้ำแป๊บนึงได้ไหม ไปเอาน้ำก่อนนะ
โอเค
ไปเอาน้ำนะแป๊บเดียว โอ้ย
สูงมาก อ้าว ไม่เหี่ยว ไม่เห็นเสียวเลย
เพื่ออะไรนะ ไปเล่นสิงสาสวรรค์ดีกว่า
3 บาท
ไปเลย let's go
เอ็งไปแล้วเหรอ
ยังไม่ไปเลย กำลังจะไปนะเอาน้ำแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เอลหนุ่มอะไรเดี๋ยวข้าจะไปแล้วนะข้าไปจริงด้วย เฮ้ แล้วค่อยมาหาใหม่ ข้าค่อยแวะมาเที่ยวใหม่ ปีละครั้ง เฮ้ อ้าว เหรอ เหรอ
มาแล้วเปิดเพลงให้ฟังเอาไหม
ไหน เฮ้ย ลำโพงลอย เองลำโพงลอยเอง ลำโพงเองลอยไปแล้วอ่ะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ลอยอยู่ข้างบน
เปิดไม่ได้อ่ะ เอ้ขับรถบึ้นบึ้นกันไหม ไปเปล่า
เราม่วงละ
เอาทำไม
เราต้องไปพักผ่อนแล้วตี 3แล้ว
เอา ไม่รักตลอดไปแล้ว
เว้ย มาลง แล้วไหนเพลงอ่ะ เอาไปไร อ๋อ เราอยู่กับเองตั้งนานแล้วนะเรารอเองตั้งกี่ชั่วโมง2 ชั่วโมงได้แล้วมั้งกว่าเองจะซ้อมเสร็จน่ะ กว่าเองจะไปเล่น airdrop ก็ไปธนาคารแล้วก็ไม่รู้ว่านานอ่ะ
นี่เปิดเพลงนี้ให้ฟังฟังเร็ว
เพลงอะไร
แสงอาทิตย์ที่ส่องบนพื้นเงาจากภูเขาที่ตกกระทบ